สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เช้านี้ที่เชียงใหม่นะคะ มาถึงเชียงใหม่ก็ต้องกินอาหารเหนือนะ วันนี้ป้าส้มจะมาทำแกงผักสะแลนะคะ ใส่กระดูกหมูค่ะ เครื่องปรุงก็นางเอกของเราก็คือผักสะแลนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ กระดูกหมูค่ะ ในพริกแกงเราก็มีข่าตะไคร้นะคะ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่กะปิค่ะ อีกนิดหนึ่งมีน้ำมะขามเปียกนะคะ ก็จะใช้รสดีกับน้ำปลาค่ะ สูตรนี้สูตรป้าส้มนี้ถ้าทำเกี่ยวกับหมูป้าส้มจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกระดูกหมูมาใส่ค่ะน้องเอ จะต้มจะต้มกระดูกหมูก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้เปื่อยนะคะ ครัว ถ่ายทำที่ครัวที่บ้านที่เชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆแกงสะแลอาหารเหนือค่ะ ฤดูกาลเขาปีหนึ่งกินได้ครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำเดือด ฝาหม้อปิดไว้ พอต้มแล้วก็ทีนี้ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะน้องเอ อันนี้ผสมเรียนคุมนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ มาตั้งเตาเตานั้นหัวนั้นใช้ไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมป้าต้องได้มายืนเบียดตรงนี้มา โอเคปิดไปก่อน ใส่รสดีหนึ่งช้อนนะปรุงมันจะได้น้ำมันจะได้นัวๆนะคะ โอเค น้ำปลาปรุงลงไปเลย บ้านนี้ใช้น้ำปลาขวดเล็กนะคะ โอเค ปรุงแค่นี้ก่อนค่ะ นะ รอให้ดูกตอนนี้ดูกเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เราจะใส่มะเขือเทศกับผัก เอาผักสะแลลงก่อนลืมไป ใส่ผักสะแลลงไปนะคะเพื่อนๆ อาหารปีละครั้งถึงจะได้กินนะคะ ไม่มีบ่อยๆค่ะ ผักป่านะคะ ปลูก ปลูกก็กว่าจะได้กินนะคะ ต้นเขาจะไปบังต้นไม้อื่นหมดเลย ทางที่ดีที่สุดก็ให้เขาอยู่ตามป่าตามดอยนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปเก็บกินเอานะคะ ผักสะแลเขาจะเปื่อยยากนะคะ เราจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ผักสะแลนี่เขาจะเปื่อยยากนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ต้องให้เปรี้ยวนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ต้องให้ผักสะแลเขาเปื่อยก่อนนะคะ บางคนแกงไม่เป็นนี่มันผักสะแลไม่เปื่อยก็บ่ลำนะเจ้า ฤดูการกินแกงสะแลนะคะ น้ำมะขามเปียกคนค่ะ มะขามเปียกสักสามช้อนก่อน กลัวมันเปรี้ยวเกิน โอเค ทัพพีคนเลยค่ะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักแป๊บก็จะตักออกเสิร์ฟได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ครัวไทยนะ ครัวไทยที่บ้านเชียงใหม่นะคะ สามีไม่ให้ทำในบ้านนะ <laughs> ครัวไทยเลยได้อยู่นอกบ้านค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ แกงสะแลใส่กระดูกหมูอาหารพื้นถิ่นของคนเหนือนะ อร่อยค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ